ถอดทั้งสี่วง ฮะหลังจากนั้นมาก็ เดี๋ยวมาปลดตัวกิฟนี้ก่อนนะ นี่เขาจะมีกิฟล็อกอยู่ กิฟล็อกไอตัวสลักเบรกอะ เราต้องแกะกิฟล็อกก่อน ถึงจะแกะสลักเบรกตอกออกมาได้ฮะ เดี๋ยวทำให้ดูครับนี่ฮะผมจะบอกเทคนิคง่ายๆครับ เห็นรูนี่ไหม ตัวนี้มันจะเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมฮะเงี้ยไง เราใช้นิ้วเนี่ยกดเข้าไปปึ๊บ ดันเข้าไปฮะให้ตัว หัวมันหลุดออกมาจากเบ้านั้น แล้วเราก็ดึงออก มาทางตรงฮะ นี่พ้นออกมาแล้ว พอพ้นเสร็จเราก็ล่นไปทางใดทางหนึ่งนี่ ก็จะได้แล้วฮะ ตัวนี้บางคนไม่รู้ว่ามันล็อกอยู่ ไปตีจนมันแตกก็มีนะผมเคยเจออยู่แตกคาอยู่ในนี้